สวัสดี ชาวสวนทุกท่านนะครับ ตอนเช้า วันนี้ผมได้เตรียมอุปกรณ์ ที่จะมา กันแมลงให้กับลูกฟักแฟงนะครับ เช้านี้ครับ อุปกรณ์ก็ง่าย ๆนะครับ ก็มี ขวดน้ำ1ใบนะครับ พร้อม ฝาเกลียวนะครับ เอามาไว้ตรงควันมันนะครับนี่ครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ผ่าแล้วใส่ตรงควันนะครับ พร้อมที่จะ กันแมลงและ แปรรูปเป็นรูปแบบที่สวยงามนะครับ นี่อย่างเช่นตัวอย่างลูกใหญ่ๆนี่ครับ คือปล่อยธรรมชาตินะครับ นี่อันนี้คือปล่อยธรรมชาติ แต่ทีนี้ผมจะทำแบบ ลองดูนะครับ เพื่อความสวยงามสักหน่อย นะผมก็จะเก็บดอกเข้าไปในขวดลูกนี้สัก พร้อมกับลูกเล็กนะครับ เพื่อ จะลองดูนะครับ ว่า รูปแบบจะออกมาแบบไหนนะครับ ผมเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมกำลังจะจัดสรรใส่เลยครับ ตอนนี้พอเราใส่ช่อดอกไปปุ๊บ เราก็ขันฝาเกลียวเข้าไปเลยครับ ขวดที่เราทำอยู่เราก็เจาะรูไว้นะครับ เจาะรูระบายอากาศนะครับ เพื่อ ให้ อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ทำอยู่ครับ เดี๋ยวครับ สักครู่ครับหมุนเกลียวอยู่ครับตอนนี้ครับ คือ เราจะลองทำดูนะครับ เผื่อจะได้ลูกที่สวยงามนะครับ ในรูปแบบนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เชือกโยง ตรงที่คอขวดนะครับ ตรงที่คอขวดเพื่อ รับน้ำหนักของลูกฟักลูกแฟงนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังจะ ใส่ เชือกมัดที่คอขวดอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ สักครู่นะครับ หาที่โยงก่อนนะครับ เราต้องโยงกับ ไม้ร้านที่มันหนาๆนะครับ เพราะว่า มันลูกใหญ่นะครับ ไม่ใช่ลูกเล็กๆ ลูกเดียวนี่อิ่มทั้งตำบลนะครับ บอกไว้ก่อน พันธุ์ดีนะครับ พันธุ์ดีมากเลย นะครับ ตอนนี้กำลัง จะ ใส่เชือกอยู่นะครับ เพื่อรัดคอขวดแล้วก็โยงขึ้นไปนะครับ อีกสักครู่นะครับ ทำง่ายๆนะครับ ทำเพื่อรักษา ผลนะครับ หนึ่งกันแมลงได้ด้วยนะครับ นี่ตอนเช้านี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่ก็ครึ้มอยู่นะครับ วันนี้ครึ้มทั้งวันนะครับ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืน พอดีมีเวลาว่างก็เลยมาสำรวจตรวจตา สวนครัวหย่อมๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะโยงนะครับ โยงขวดเพื่อรอรับน้ำหนักนะครับ มันจะได้แข็งแรงนะครับ ผมก็จะชักขึ้นไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อช่วยพยุง นะครับนี่นะครับ รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เชื่อมโยงไว้ กัน ไม่ให้น้ำหนักทำให้ ข้อต่อควันดอกสูญขาดนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีนี้นะครับเผื่อได้ผล ก็คิดว่ากันแมลงได้ด้วยนะครับ เราก็เจาะ ช่องว่างให้อากาศเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ เจาะช่องว่างให้อากาศเข้า เพื่อ ให้อากาศระบายกับกลีบดอกนะครับ นี่คือลูกแฟงกำลังคลอดใหม่ๆนะครับ มี ปัจจัยคือ 1 กันแมลง 2 อยากเห็น รูปแบบของแต่ละลูก จะออกมาอย่างไรนะครับ ชาวสวนที่รัก ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือผลผลิตในสวนนะครับ แต่เพิ่งจะทำนะครับ เพราะว่าฝนตกไม่มีเวลาแล้วครับ ตอนนี้นี่ครับ ลูกข้างเคียงคือไม่ได้ทำนะครับ ปล่อยธรรมชาตินะครับ ดูที่เท่าที่เห็นตามหลังนะครับ เยอะมากเลยครับ แต่ลูกนี้ ก็ จะทำดูนะครับ เพื่อนๆสนใจ ตามรูปแบบ ทำได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ สวัสดีครับ สู้นะครับ ชาวสวน
ยากต่อการโจมตีจากภายนอก